Every single day, I'm gonna make something great.
สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้ค่ะนำ Ford Next Gen นะคะ ตัวนี้จะเป็น Ranger ค่ะ 4 ประตู XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่าย 944,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะคะ คันนี้ให้กำลังแรงม้าที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่า XLT นะคะ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบ XLT ต้องการจะออก XLT นะคะ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวหญิงพาชมรอบคันคันนี้นะคะ ว่าหญิงตกแต่งอะไรบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมชุดแต่งรอบคันของเรานะคะ หญิงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้หญิงด้วยค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจรถนะคะ สามารถโทรหาหญิงได้เลยค่ะ 087-679-5969 นะคะ โทรติดต่อได้เลยค่ะ เรามาเริ่มชมด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ รุ่น XLT นะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็น LED reflector ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันนะคะ รูปทรงจะเป็น C-cam ค่ะ ตัวไฟวิ่งกลางวันก็จะเป็น LED นะคะ ตัวนี้หญิงครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ค่ะ ตรงรุ่นของตัว Next Gen เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานแล้วนะคะ รุ่น XLT เนี่ยกรอบไฟตัดหมอกจะได้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ อันนี้นะคะพิเศษตรงที่ตัวหนังสือของเขาเนี่ยลูกค้านะคะ request เป็นสีส้มตัดสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบสีส้มแบบนี้นะคะ สวยไม่เหมือนใครเลย พร้อมกับไฟ LED นะคะ สีขาว 3 จุดแบบนี้เลยค่ะ สวยเท่ไม่ซ้ำใครแบบนี้เลยนะคะ ต้องการตัวอักษรสีอะไรนะคะ บอกหญิงได้เลยนะคะ หญิงจัดให้ได้ค่ะ มาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านทรงแบบมีหมุดนะคะ หมุดจะเป็นโครเมียมค่ะ ไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ถูกเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้มีความออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแม็กตัวยางนะคะ เลือกเป็น Monster AT3 ค่ะ ตัวนี้ยางจะเป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยค่ะ ซีรีส์ยางของเขา 26570 R16 นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กลายมาเวลนะคะ ตัวนี้สวยเป็นอย่างมากเลยนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ก็ ให้ความสวยดุดันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวแก้มข้างสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมค่ะแบบนี้เลย แล้วก็ตรงแก้มเนี่ยมีช่องระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้จริงด้วยนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยค่ะ กระจกก็สามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็หญิงมีติดตั้งราวหลังคาด้านบนสีดำให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีติดตัวกันสาด4ชิ้นนะคะของตรงรุ่นของ Ranger เลย แล้วก็มีติดฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้ก็ฟิล์มเซรามิกเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมก็ความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงเบ้ากันรอยเนี่ยก็ติดเพิ่มให้ด้วยนะคะ ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดประตูรถค่ะ มือจับของเขาจะเป็น keyless ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะ หญิงติดสติกเกอร์กราฟิกเพิ่มเติมให้ด้วย ชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ เลือกสีสติกเกอร์ให้ด้วย ได้ด้วย แล้วก็ตัวบันไดข้างมีมาจากโรงงานแล้วนะคะ รุ่น XLT จะได้เป็นสีดำค่ะ มีกันลื่นให้ด้วยนะคะ ท้ายรถนะคะ มีตกแต่งเพิ่มเติมก็คือ มีครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกับติดสติกเกอร์กราฟิกด้านหลังสวยๆสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มสติกเกอร์สีส้มเขียนคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับท้ายรถของเราค่ะ รุ่น XLT นะคะ จะได้กล้องมองหลังมาจากโรงงานแล้วค่ะ ตัวกล้องก็จะฝังอยู่ที่โลโก้แบบนี้เลยนะคะ ภาพคมชัดแล้วก็ตัวภาพก็จะขึ้นที่จอกลางค่ะ แล้วก็กันชนท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ แบบนี้เลย มีไฟถอยหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็หูลากจูงสีแดงใช้งานได้จริงค่ะ ก็เรียกว่าคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงบอกเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวก XLT ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นล็อตสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่นะคะ ถ้าสนใจรีบโทรหาหญิงได้เลยค่ะ 087 นะคะ 679 5969 ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ